สวัสดีครับผมเจนะครับ วันนี้เจก็จะมาสาธิตนะครับ การปลดเกียร์ว่างนะครับของ Camry รุ่นปัจจุบันนะครับ ในขณะที่เราจอดรถซ้อนคันนะครับ เราอยากให้คนอื่นเข็นรถเราได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อันนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับ อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะครับ อันนี้ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ อันเหยียบเบรกนะครับ แล้วให้เราเอามือมากด ปลดเบรก มือไฟฟ้านะครับ กดลงนะครับ ให้สีแดงหายไป หายเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามากดปุ่ม ปิดเครื่องยนต์นะครับ เกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะครับ กดปิดเครื่องยนต์นะครับ กดปิด หลังจากนั้นนะครับ เราดึงกุญแจนะครับ ในกุญแจรีโมทตัวนี้นะครับ เรากดเลื่อนลงนะครับ ตัวนี้กดเกี่ยวตัวนี้ออกมา ดึงกุญแจออกมานะครับ แล้วใช้กุญแจตัวนี้นะครับ มา กด เสียบลงตรงนี้นะครับ เพื่อปลดเกียร์ มาตำแหน่งเกียร์ N นะครับ เรากดลงแล้วเอามือกดลงนะครับ แล้วเราก็ เลื่อนมา เกียร์ N เราเอามือออกนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็กุญแจมาเสียบเหมือนเดิม อันนี้เลื่อนมาตำแหน่งเกียร์ N เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองเข็นรถดูครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ
ส่วนอันนี้นะครับเจทดลองเข็นให้ดูนะครับ ว่ารถเราเนี่ย เข็นได้นะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับ ทำตามขั้นตอนที่เจสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเราจำเป็นต้องจอดรถขวาง รถคันอื่นจริงๆนะครับ ก็สามารถทำตามขั้นตอนที่เจสาธิตไปได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับเจก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเจไว้ด้วยนะครับ และวันนี้เจก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ